เริ่มต้นวันนี้เราไปดูสถิติการติดเชื้อกันก่อนนะครับวันนี้ตัวเลขทรงๆครับก็ถือว่าดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคนนะครับเป็นการติดเชื้อ กรณีของการเฝ้าระวังหกสิบเอ็ดและเป็นมาตรการเชิงรุกหนึ่งร้อยสิบหกและ เอช คิว สิบคน แต่ที่ต้องเฝ้าจับตามองจริงๆเนี่ยก็คือการแถลงโดยหมอเบิร์ตหรือว่าแพทย์หญิงพิสมัยศรีรังสรรค์อภิสมัยศรีรังสรรค์ มาดูข่าวแรกของเราครับอย่าตกใจศบคเปิดเกมรุกจังหวัดเดียวอาจพุ่งแปดร้อยคน มีความเป็นไปได้สูงว่าจังหวัดเดียวที่ว่านั้นก็คือจังหวัดสมุทรสาครจะทุบสถิติ แต่อย่าตกใจครับทำไมต้องพูดแบบนั้นล่ะ เพราะศบคเขาจะทุ่มสรรพกำลัง หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์นับหมื่นหมื่นคนนะครับ เพื่อไปตรวจเชิงรุกพูดง่ายๆก็คือจะตรวจให้เยอะขึ้น ตรวจเยอะมันก็เจอเยอะมันก็จะมีตัวเลขที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งตกใจ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย บอกว่าสำหรับการตรวจเชิงรุกมาตรการทั่วประเทศและโดยเฉพาะจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ก็คือสุดสัปดาห์นี้นะครับจะเห็นการระดมกำลังคัดกรองเชิงรุกในสถานประกอบการหอพักตลาด ซึ่งจะขอกำลังแพทย์ทหารนะ ขอกำลังทหารนะว่าง่ายๆเข้ามาช่วยเพิ่มเติมจากเดิมอีกด้วย การค้นหาผู้ติดเชื้อจะทำให้ได้วันละหมื่นคน จะทำให้ได้วันละหมื่นคน ทำให้จะพบการติดเชื้อค่อนข้างสูง เดี๋ยวจะได้เห็นตัวเลขกัน ซึ่งอาจจะพุ่งสูงไปถึงแปดร้อยกว่าราย ขอให้ประชาชนติดตามตัวเลขอย่างใกล้ชิดซึ่งตัวเลขศบคจะตัดเลขที่ตอนเที่ยงคืนแต่จังหวัดจะมีตัวเลขที่อัปเดตยิ่งขึ้นแต่หลังจากนี้จะปรับตัวเลขให้เป็นตัวเลขเดียวกันเพื่อให้การกำหนดมาตรการออกมาดีที่สุด ทั้งนี้นะครับหลังจากได้ตัวเลขมาแล้วจะปรับมาตรการรองรับที่มีความเหมาะสมผู้ที่มีอาการป่วยจะเตรียมพร้อมโรงพยาบาลสนามตอนนี้มีโรงพยาบาลสนาม หนึ่งพันเก้าร้อย เตียงนะครับและจะเปิดเพิ่มอีก สี่ร้อย เตียงรวมทั้งสถานประกอบการภาคเอกชนจะนำสถานที่มาเป็นโรงพยาบาลสนามเพิ่มอีก สองพัน เตียงทำให้มีประมาณทั้งหมดเนี่ย สามพัน เตียง ผมอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ คุณผู้ชมที่ไม่ได้ติดตามตัวเลขมาโดยตลอดนะครับ ตอนนี้เนี่ย โควิดถ้านับภาพรวมทั้งประเทศดีขึ้นครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าติดเชื้อกี่จังหวัดหกจังหวัดเท่านั้นนะครับ จากหกสิบกว่าจังหวัดที่สะสมกันมาติดหกวันนี้ก็ติดไม่กี่จังหวัดนะครับเหมือนเดิมครับ แต่จังหวัดที่ยังคงน่าเป็นห่วงเนี่ยก็คือสมุทรสาคร เมื่อจังหวัดอื่นเบาลง จึงมีการระดมสรรพกำลังเอาแพทย์ทหาร มาบุกที่สมุทรสาครมากยิ่งขึ้นจะตรวจให้ได้วันละเป็นหมื่นพูดง่ายๆก็คืออาทิตย์หนึ่งจะตรวจให้ได้ประมาณแสนคน ถามว่าตรวจหมื่นหนึ่งเนี่ยทำไมจะเจอแปดร้อย เขาอิงจากสถิติที่เคยตรวจมาก่อนหน้านี้ปัจจุบันตัวเลขที่สมุทรสาครจะวิ่งอยู่เท่าไหร่ครับ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเอาละคำนวณตามหลักนี้ถ้าคุณไปตรวจหมื่นคุณอาจจะเจอ เจ็ดถึงแปดร้อย คนจึงเป็นที่มาที่หมอเบิร์ตพูดตัวเลขแปดร้อย เพราะตอนนี้อัตราส่วนในสมุทรสาครเขาเทียบกันเลยครับเฮ้ยตรวจไปเท่าไหร่เจอเท่าไหร่มันมักจะเป็นสถิติเดิม ตัวเลขทางสถิติมันไม่โกหกมันบอกคำตอบอะไรบางอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นที่มาของแปดร้อยเพราะเขาจะตรวจวันละหมื่นซึ่งปัจจุบันอัตราส่วนการพบผู้ติดเชื้อในสมุทรสาครนั้นอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด หรือ เจ็ดจุดแปด เอาตัวเลขเป๊ะๆเพราะนั้นจึงเป็นที่มาของคำแถลงนี้นะครับ เดี๋ยวเห็นตัวเลขตามที่หมอเบิร์ตพูดจะได้ไม่ตกใจเกินไป ล่าสุดนะครับบรรดากลุ่มผู้ประกอบการและศบคชุดเศรษฐกิจเนี่ยเขาเตรียมเสนอมาตรการคลายล็อกแล้วนะให้ศบคพิจารณาคาดว่าสัปดาห์นี้เนี่ย น่าจะเคาะออกมาโดยเฉพาะร้านอาหารอาจจะขยายเวลาไปจนถึงห้าทุ่ม และอาจจะให้ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ได้หรือโรงเรียนอาจจะเริ่มทยอยกลับมาเปิดทำการเรียนการสอนได้บางพื้นที่ รอฟังข่าวให้ดีๆภายใน สิ้นเดือนนี้น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะ ข่าวแบบนี้ผมก็ต้องอัปเดตให้ได้รับทราบด้วยจะได้ตามทันสถานการณ์นะฮะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ